ส่วนเมื่อวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะอาม่านะคะขับรถเก๋งลุยเดี่ยวไปจอดหน้าม็อบราษฎรใต้ที่มีการจัดชุมนุมหน้าป้ายมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่พร้อมกับการบีบแตรและก็ลงมาต่อว่าอย่างเกรี้ยวกราดหวิดมีเรื่องกับผู้ชุมนุมด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองในนามราษฎรใต้รวมตัวกันบริเวณหน้าป้ายมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่เพื่อประณามเหตุการณ์สลายการชุมนุมบริเวณศาลหลักเมืองราชดำเนินในรวมถึงนางเลิงเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บหลายรายรวมถึงการรุมทำร้ายทีมแพทย์อาสาและก็เรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 และปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุม โดยระหว่างที่แกนนำยืนปราศัยอยู่นั้นปรากฏว่าก็มีอาม่าคนหนึ่งค่ะขับรถเก๋งเข้ามาจอดแล้วก็บีบแตรเสียงดังลั่นยาวเลยค่ะพร้อมกับเปิดประตูลงมาจากรถเก๋งลงมาต่อว่าและก็ด่ากลุ่มผู้ชุมนุมด้วยอารมณ์ที่กลาดเกลี้ยวด้วยความไม่พอใจและก็ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรใต้ก่อนที่ทางตำรวจจะเข้าไปควบคุมเหตุการณ์แล้วก็พาอาม่าคนนี้ขึ้นรถและได้บีบแตรลากยาวอีกรอบค่ะโดยมีกลุ่มราษฎรใต้ยืนชู3นิ้วล้อมรอบแล้วก็ตะโกนว่า ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญค่ะทำให้อาม่าคนนี้เปิดประตูลงมาอีกรอบค่ะแล้วก็เดินเข้าไปปัดมือชายคนหนึ่งที่ยืนชู3นิ้วใส่จนตำรวจต้องพาขึ้นรถอีกครั้งแต่ก่อนออกไปก็ยังบีบแตรลากยาวอีกรอบนะคะแล้วก็ขับรถออกไปในทันทีและก็แม้จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเล็กน้อยนะคะแต่ว่ากลุ่มราษฎรใต้ก็ยังคงจัดชุมนุมปราศัยต่อไปก่อนที่จะมีการสลายตัวไปโดยใช้เวลาจัดกิจกรรมประมาณ1ชั่วโมงค่ะ ส่วนเมื่อวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่ค่ะอาม่านะคะขับรถเก๋งลุยเดี่ยวไปจอดหน้าม็อบราษฎรใต้ที่มีการจัดชุมนุมหน้าป้ายมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่พร้อมกับการบีบแตรและก็ลงมาต่อว่าอย่างเกรี้ยวกราดหวิดมีเรื่องกับผู้ชุมนุมด้วยนะคะ ซึ่งเมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะกลุ่มผู้ชุมนุมทางการเมืองในนามราษฎรใต้รวมตัวกันบริเวณหน้าป้ายมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ซึ่งเป็นสี่แยกไฟแดงใหญ่เพื่อประณามเหตุการณ์สลายการชุมนุมบริเวณศาลหลักเมืองราชดำเนินในรวมถึงนางเลิงเมื่อวานนี้ทำให้มีผู้ชุมนุมได้รับบาดเจ็บหลายรายรวมถึงการรุมทำร้ายทีมแพทย์อาสาและก็เรียกร้องให้มีการยกเลิกมาตรา 112 และปล่อยตัวแกนนำที่ถูกจับกุม โดยระหว่างที่แกนนำยืนปราศัยอยู่นั้นปรากฏว่าก็มีอาม่าคนหนึ่งค่ะขับรถเก๋งเข้ามาจอดแล้วก็บีบแตรเสียงดังลั่นยาวเลยค่ะพร้อมกับเปิดประตูลงมาจากรถเก๋งลงมาต่อว่าและก็ด่ากลุ่มผู้ชุมนุมด้วยอารมณ์ที่กลาดเกลี้ยวด้วยความไม่พอใจและก็ไม่เห็นด้วยกับการชุมนุมของกลุ่มราษฎรใต้ ก่อนที่ทางตำรวจจะเข้าไปควบคุมเหตุการณ์ แล้วก็พาอาม่าคนนี้ขึ้นรถ และได้บีบแตรลากยาวอีกรอบค่ะ โดยมีกลุ่มราษฎรใต้ยืนชู 3 นิ้วล้อมรอบ แล้วก็ตะโกนว่า ศักดินาจงพินาศประชาราษฎร์จงเจริญค่ะทำให้อาม่าคนนี้เปิดประตูลงมาอีกรอบค่ะ แล้วก็เดินเข้าไปปัดมือชายคนหนึ่ง ที่ยืนชู 3 นิ้วใส่จนตำรวจต้องพาขึ้นรถอีกครั้ง แต่ก่อนออกไปก็ยังบีบแตรลากยาวอีกรอบนะคะ แล้วก็ขับรถออกไปในทันที แล้วก็แม้จะเกิดเหตุการณ์วุ่นวายเล็กน้อยนะคะ แต่ว่ากลุ่มราษฎรใต้ก็ยังคงจัดชุมนุมปราศัยต่อไปก่อนที่จะมีการสลายตัวไปโดยใช้เวลาจัดกิจกรรมประมาณ 1 ชั่วโมงค่ะ